สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้เวลานะคะ ออกมาเดินเที่ยวอีกแล้วนะคะนี่ ทำอะไรนะทำอะไรนี่ ทำอะไรหนูทำอะไรหนู โอ้ยต้นไม้ ถูสบายเลยนะคะนี่ ต้นไม้ยางนานะคะ ต้นใหญ่ใหญ่นะคะ พอดีกับตัวหนูเลย <laughs> อยู่นี่บอกวันนี้ลูก เวลาจะอยู่นี่ อยู่นี่นะ สวนนี้ก็เช่าเขาไว้แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าเช่าไว้แล้วนะคะสวนนี้ เช่าที่ไว้ให้น้องเดินเที่ยวนะคะ ปลูกหญ้านะคะ ไม่ได้ปลูกหญ้าหรอกค่ะ คือว่าหญ้าเขาให้เราซื้อนะคะนี่ แต่ก็ทรายทองเดินทั่วไปแล้วก็เลยไม่เหลือแล้ว <laughs> หญ้าไม่เหลือหญ้าบ่เหลือ
มาบ่อยจนเขาให้เช่าแล้ว
<laughs> มาเหยียบที่เขาบ่อยจนเขาให้เช่าแล้วนะคะนี่
ทรายทองมาทำไม้เขาหัก
เขาเลยมอบไม้ให้เลย มอบไม้ให้แล้วก็มอบสวนให้ด้วย
มอบสวนให้ดูแลเลย
<laughs>
ดูแลเด้อ
เอ๊ะ
แม่ดูแล หนูจะทำลายหนูไม่ดูแลหนูจะทำลายให้หมดเลยให้แปลนหนูจะทำให้มันแปลน
<laughs> ฉลาดนะคะ ถูไปถูกันกับแม่อะไรคนละข้าง
ตอนนี้ไม่ได้มาบ่อยดิเก็บเลยเยอะ มา เยี่ยงกันถูแล้วไม่แหลนเอ้ยอย่าพุดเข้ามาได้ไม่แหลนเนี่ย
แม่แหลนเขามาออกมาเลยแม่แหลนเป็นต้นแบบว่าเป็นคู่นะคะคุณแม่พอดีกับท้องช้างเลย
เป็นซองเป็นซอง
<laughs> แม่แหลนอย่าเข้ามาเดี๋ยวออกท้องไม่ได้แล้วแวบไม่ได้แล้วเนี่ย
ทรายทองเข้าได้อยู่ไม่แหลนไม่แหลน
อย่ามาอย่ามาแม่แหลนอย่าออกมาพอเพชรเอาออกไป อย่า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 
แหลน
อย่าขนาดทรายทองเลย
แหลนนี่แหลนนี่
พอเพชรไปไล่ออกไป อย่าเข้ามาเด้อเป็นแบบว่า อันตรายนั่นช่องนี้นี่
ไปต้นแต่ป๊อปปี้ผมไป เอาสวน กินเลยกินเลย
อันตรายอันตรายท้องเข้ามาแฟบนี้ได้ตัดต้นยางนาใหญ่เลยนะคะนี่
ไปซื้อยางนาเขาเด้อ
ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะหนูออกไม่ได้เลยนะนี่
ตัดลงเลยมันจะล้ม
ต้นนะคะสู งสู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 ง สูงมากๆเลยนะคะท้องช้างเข้าไปนี่จะพอดีนะคะเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะคะ <laughs> ทรายขนาดทรายทองยังเข้าไปแบบว่าหวาดเสียวเลยนะคะ
ติดพุงติดพุง
ติดพุง
ติดพุงน้อยๆ
ต้องได้เปิดลมออกแน่ๆเลย <laughs> เจาะลมออกแน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม
ไปกินหญ้ากับแม่ผมไหม
ใช่ไหม <laughs> ถ้ารู้ด้วยนะคะถ้าว่า เปิดคลิปนี้หนูก็จะมาทำคลิปเลย <laughs> นี่ฉลาดนะ ลูกใครฉลาดแท้
ไปไปไป นู่นมันไปกินหญ้าผมไหม
ฉลาดแท้
มาทำไม เข้ากล้อง
<laughs> ไม่หาอาหารกินไม่กินดอกอาหารมันจะมาหาพ่อ ก็พ่อเหงา <laughs> ก็พ่อเพชรเหงาไม่มีเพื่อนเอ้ยพ่อเพชรเอ้ยไม่มีเพื่อนมาพ่อเพชรเหงา <laughs> พ่อจะพาเดินไปไหนล่ะ ติดพ่อนะคะติดตามเป็นเงาเลย ตามเป็นเงาเลยตามเป็นเงาเลย
เรียกแม่แหลนหน่อย แม่แหลน แม่แหลนจ้า แม่แหลนถอยถอย
ตามกันไป ตามกันไปเลย <laughs> ตามไปนะจะตามไปนะ เนี่ยพ่อเพชรบอกว่าถอยถอยสายทองก็ถอยนำวะ ถอยวะ ถอยหนูไม่ถอยหนูจะไปเล่นต่อ หนูจะไปเล่นต่อหนูจะไปเล่นต่อ หนูจะไปเล่นต่ออ่ะนั่งลงไหนไปหายางแล้วเถอะ เดินทำไมแท้ลูกเดินทำไมเดินทำไม เดินทำไมแท้เดินทำไมแท้
ไม่แหลนนี่แต่พ่อเรียกไม่แหลนไม่ใส่ตรง มีแต่พ่อเรียก ที่ซ้ายที่ซ้าย คุณ
เล่นเล่นเล่น เล่นเล่นออกมาเล่นนะคะไม่ได้ออกมาหาอาหารทาน <laughs> ออกมาเดินเล่น นั่งเล่นวะ อยู่ไหมวันนี้จะอยู่นี่บ่ นั่งเล่นอยู่นี่ อยู่บ้านไม่ได้หรอกลูกอากาศไม่ค่อยดีอากาศร้อน อยู่นี่อากาศดีนะคะอากาศเย็นเย็น บรรยากาศเย็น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  เย็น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  เย็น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 
เพื่อ มันเดินได้นะ ท้องได้กินเพื่อ
ยืนพักผ่อน <laughs> ยืนพักผ่อน ยืนพักผ่อนกายา เล่นฝุ่นด้วย
อืม อืม อืม
อาปากชูด้วย
เอานั่งไอ้นั่งเลยไอ้นั่งเลย นอนละนอนละจะนอนละ จะนอนละ จะนั่งละ นอน เออ เสียงงูเห่าหา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่มองหาด้วย
งูหาเพื่อน
เสียงเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนเพื่อน
<laughs> เพื่อนก็ตกใจเสียงหนูนั่นแหละมองหานู่นนะคะเพื่อนนู่นนะคะ บ้านนู่น บ้านพี่ทองคำนู่น
เสียง
<laughs> ช้างบ้านเขาแตกตื่นหมดละเสียงหนูดังเกิน <laughs> ทรายทองตกมัน
เอาปลามึง สวัสดีค่ะเสียงด้วยเสียงค่ะเสียงค่ะก่อนค่ะ จ้า จ้าวะไหนจ้า จ้าเนี่ยโอเฮ็ด นี่นั่งเลย
จ้า
นี่
จ้า
นี่นั่ง
อยู่นั่งสวยแท้
นี่ นั่งด้วยกัน พูด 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 ว่า
นั่นลองรับด้วย
ใครเรียกหนู
ย่านย่านย่าน ย่าน
เขาไม่ได้เรียกหนูหรอก
<laughs>
เขาเรียกเพื่อนเขา
นั่งย่านย่าน
เอออย่าปีนอย่าปีนนี่เขาอ่ะ ปีน
ย่านย่านอีลาย่าน กอดไว้กอดไว้โอ้ย่านย่าน ย่านเสียงดัง
อืม
กลัวเสียงดังให้หนูเสียงดังคนเดียวได้นะคะแต่เพื่อนห้ามเสียงดัง
อืม เนี่ย
ย่าน
เอินไหมเอินเขามาเล่นเด้อเอินมาเล่น
มาเล่นกับหนูเด้อเพื่อนมาเล่นกับหนูเด้อ
อืม
หนูกำลังม่วนไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนี่
อืม
นั่น
อืม
<laughs> เด็กตื่นหนูนั่นแหละ <laughs> เสียงหนูดัง <laughs> เฮ้ยย่าน
อืม
ย่านไผคนจะ
เออ เออ
แต่เพื่อนกลัวหนูหนูไม่ต้องกลัวเพื่อนหรอกลูก
เออ
เสียงดังแท้
อืม อืม
ย่าน
เรียกอีกเรียกอีก เรียกมาเล่นอีก
เรียกกันดัง หาเพื่อนมาเล่นด้วย
เรียกอีก เรียกอีก อืม
<laughs> หาเพื่อนมาเล่นด้วย
เออ เออ นั่น
ทางนู้นนะคะ
เออ เออ เออ
<laughs> ใครจะเสียงดังกว่ากันแม่แหลนเงียบเลยแม่แหลนไม่สนแม่แหลนไม่สนเสียงดัง
ไม่เล่นทำอะไรไม่เล่น เออ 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 นั่น เขาไม่ยอมเหมือนกันเขาเสียงดังเหมือนกัน
เขาสองเชือกกันลูกสามเชือกกันลูก
เออ เออ เออเออ
ไปหาแม่แหลนช่วยแม่แหลนออกเสียงช่วยกันแม่แหลน
เออ
แม่แหลนไม่สน
เออ เออเอาเรียกอีกเออ เออ อืม
มันก็เออ
อืม ไปเรียกแล้ว คนหนวกหูเด็กที่ไหนมาร้องอยู่นี่คน
<laughs> เสียงเด็กที่ไหนมาร้องโวยวายอยู่นู่น
อืม อืม เออ
คุณยายน้ำผึ้งคุณยายน้ำผึ้งกับชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ น้ำเพชร
น้ำเพชรน้ำผึ้งทางนั้น หนูไม่ไปไม่ไปไม่ไปพ่อห้ามหายพ่อหนูกลัว
เออ
หนูกลัวเพื่อนหนูกลัวเพื่อน
อืม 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 เนี่ย เนี่ย
<laughs>
อืม พ่อกอดหนูไว้เนี่ย
เออ กอดไว้กอดไว้
อืม
กลัว
อืมกลัว อืม อืม อืม
นู่นนะคะทางนี้ บังต้นไม้
อืม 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 อืม
เพื่อนนะคะ
อืม เพื่อนก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เพื่อนสามเชือกอยู่ทางนู้น
อืม น่ะ นั่น นั่น
<laughs> เพิ่นว่าเสียงเด็กที่ไหนมาร้องดังแถวนี้นี่ เด็กตกมันเด็กตกมัน
น่ะ เออมันไม่ยอม อืม อืม
เด็กทรายทองตกมัน
อืม
ไม่มีใครยอมใครแต่เก่งๆเสียงใสๆแววๆเลย ใสแจ๋วเลยเสียงนี่
อืม อืม
เอานะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะบอกแม่แบบ เออหาวแห้ง
อืม อืม สวัสดีค่ะแม่ยังสวัสดีค่ะบนสูงด้วยขอบคุณค่ะค่ะสวยๆเลยขอบคุณค่ะไหนขอบคุณค่ะเอ้ยขอบคุณค่ะนั่งเลยนั่งรออีกแล้วนั่งรอด้วยโอ้นั่งรอด้วยเลย
ขอบคุณค่ะแม่จ๋าที่เข้ามารับชมคลิปหนูค่ะ จ้า จ้า
นั่งรอออเดอร์อีกแล้ว หนูนอนรอ